สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กลายหินอ่อนกันนะคะ สูตรนี้นะคะ ไข่เก่าก็ใช้ได้ค่ะ เพราะเรามีตัวช่วยค่ะ สูตรอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะละลายเนยนะคะ แล้วก็ผสมน้ำมันไว้ค่ะ จากนั้นตอกไข่ใส่ชามค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของของน้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็เติมในส่วนของของเหลวลงไปค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือ SP นั่นเองค่ะ ไข่ที่เราใช้ตอนนี้นะคะ เป็นไข่ที่ซื้อมาแล้วประมาณ สาม อาทิตย์นะคะ แต่ว่ามันก็ยัง work อยู่ค่ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนขึ้นฟู สีของส่วนผสมจะจางลง และเมื่อเรายกหัวตีขึ้นมาส่วนผสมจะสามารถทับกันเป็นริ้วๆได้ค่ะ จากนั้นร่อนในส่วนของของแห้งลงไป แล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้ไม้พายปาดขอบอ่างด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ จากนั้นทยอยใส่เนยละลายผสมกับน้ำมันส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ จากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันเนี่ย ในส่วนผสมเนี่ยจะตกลงมาและเป็นริ้วๆอย่างคลิปเลยค่ะ แล้วก็แบ่งส่วนผสมออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ในส่วนหนึ่งเราก็จะใส่ผงโกโก้ค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ส่วนผสมสลับกันในส่วนของวานิลากับช็อกโกแลตค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมคนเพื่อเกิดลวดลายค่ะ แล้วก็เอาเข้าอบค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วพักจนเย็นราดช็อกโกแลตโรยถั่วตกแต่งจัดเสิร์ฟตามใจชอบเลยค่ะ นี่ก็เป็นภาพด้านในค่ะ มีความเป็นริ้วๆสวยงามนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆด้วยนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ